จะมีอาจจะเกือบพอค่าเงินเดือนคนงานปีหนึ่งยังเรื่องปุ๋ย เรื่องยายังไม่ต้องพูดไม่ต้องคิดเลยอะ
วันนี้เราจะพาไปลุยสวนผลไม้ที่ไม่ธรรมดา ในตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี กับสวน ฟาร์มรักนายทุเรียนของลุงพีรพงษ์ ไตรงามวัฒนา อดีตนักบัญชีจากกรุงเทพ ที่ผันตัวมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวหลังวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 บนพื้นที่กว่า 160 ไร่ ลุงพีรพงษ์ปลูกทุเรียนเกือบ 20 สายพันธุ์ ทั้งหมอนทอง ชะนี มูซันคิง หลงลับแล หนามดำ สาลิกา กระดุม นกหยิบ และพันธุ์อื่นๆ อีกหลายชนิด แถมยังมีผลไม้อื่นๆ อย่างมังคุด เงาะ อะโวคาโด ลองกอง ส้มโอ กล้วย และส้มเช้งปลูกแซมในสวนอีกเพียบ
ไฮไลท์เด็ดปีนี้ ต้องยกให้ “ทุเรียนบ้าน” ลูกเล็กจิ๋วแต่แจ๋ว เป็นปีแรกที่ติดลูกในสวนนี้ ขนาดประมาณ 6 ขีดถึง 1 กิโลกรัม เนื้อบาง เม็ดใหญ่ แต่รสชาติ “หวานมันติดลิ้น” ถึงใจสุดๆ ลุงพีรพงษ์บอกว่า ตั้งใจจะเสียบยอดหมอนทอง แต่ยอดแห้งตายหมด เหลือแต่ต้นตอพันธุ์ทุเรียนบ้านไว้ กลับกลายเป็นดาวเด่นของสวนไปเลย ราคาน่ารักมาก แค่ลูกละประมาณ 30 บาท หรือกิโลกรัมละ 50 บาทเท่านั้น คนใต้จะรู้ดีว่า ทุเรียนบ้านหากินยาก รสชาติไม่เหมือนใคร ปีนี้ผลิตไม่เยอะ แต่ขายหมดเกลี้ยงทุกวัน คนที่เคยชิมแล้วต้องตามกลับมาซื้อใหม่ วันที่ 5 กรกฎาคม 2568 นี้ สวนจัดแคมเปญสุดสนุก นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมสวนฟรี พร้อมภารกิจพิเศษ ตามหาทุเรียนพันธุ์สาลิกา ใครถ่ายรูปป้ายต้นพันธุ์สาลิกามาได้ใน 1 ชั่วโมง
ที่อันนั้นไอ้ ลูกสวยๆน่ะ
รับฟรี ทุเรียนหมอนทอง 1 ลูก
เนื้อเยอะๆเม็ดน้อยแล้วก็
20 เนาะ
แต่ละต้นเนี่ยต่างสายพันธุ์กันตอนนั้นเราเอามากะว่าจะมาเสียบยอด
ทุเรียนบ้าน
แล้วก็เจอ
โอ้หอนเสียบ
แล้วมันก็รอดบ้างตายบ้างไอ้ต้นที่ไอ้ยอดที่ตายอ่ะไอ้ต้นบ้านมันก็ขึ้นข้างๆขึ้นปลูก
ไม่ว่ากว่าที่ทุเรียนบ้านจะให้ผลผลิต
หลายปีนะ
ประมาณ
อ๋อมันเป็นทุเรียนป่าไง
อ้อย
ทิ้งกว้างๆ
มันเป็นทุเรียนป่า คุณทำกินได้คือหล่นอย่างเดียว ประมาณนั้นแต่
มันขึ้นพี่อำพล
เออ มันคล้ายๆทุเรียนเม็ดอะนะ
ไอ้ต้นที่พี่ซื้อเมื่อกี้ที่กินเนี่ยต้นนู้นพี่
พี่ที่นี่เราปลูกทุเรียนกี่สายพันธุ์คะ
ครับจริงๆเราปลูกอยู่10กว่าสายพันธุ์แต่ว่าสายพันธุ์หลักๆที่เราอยากจะแนะนำมีอยู่9สายพันธุ์นะครับ9สายพันธุ์ก็จะมีพวกหมอนทอง 80% ของพื้นที่ปลูกทั้งหมดนะครับแล้วก็ชะนีประมาณ 10% นะครับแล้วก็สาลิกาก็ น้อยลงมาหน่อยก็ประมาณ100สัก100 100ต้นนะฮะแล้วก็เป็นพวกหนามดำมูซันคิง หลงลับแล นวลทองจันทร์อะไรพวกนี้ครับ
เราปลูกอยู่รวมๆแล้วกี่ไร่คะกี่ต้นด้วย
ทั้งหมดเนี่ย ที่เรามันประมาณเราทำกัน4คนนะครับหุ้นกัน 160 ไร่ 160 ไร่ แต่ที่ปลูกจริงๆตรงเนี้ย โซนเนี้ย ประมาณ 60 ไร่ แล้วก็ อีก 10 ไร่จะเป็นนวลทองจันทร์อยู่ด้านหน้านะครับ ไปประมาณ70 ไร่ได้
ที่นี่มันมีการดู
100% เพราะว่ามันต้องมีพวกฮอร์โมนอะไรบ้างนะฮะ แต่หลักๆใช้ไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาก็มาฉีดอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีใช้ไอ้พวกบิวเรียทั้งหลายที่ฉีดฆ่าแมลงอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็ต้องมีปุ๋ยเคมีบ้างอะไรบ้างถ้าใส่ขี้ไก่ใส่อะไรเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อราเยอะบางทีก็ ไตรโคเดอร์มาเอาไม่อยู่อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีบ้าง
เขาเรียก
อันนี้คือเป็น สายพันธุ์อะไรทุเรียน
ทุเรียนอันนี้เป็นทุเรียนบ้านสายพันธุ์หนึ่งซึ่งเราก็ไม่ทราบชื่อเขาว่าชื่ออะไรนะฮะแต่ในไร่เนี่ยเดิมเนี่ยเรา เอาทุเรียนบ้านมาลงแล้วก็จะเสียบยอดด้วยหมอนทองนะครับแล้ว เนื่องจาก มันเจอช่วงแล้งแล้วทุเรียนที่เสียบยอดมันตายนะครับแต่ไอ้ต้นทุเรียนบ้านเนี่ยเขาไม่ตายเขาแข็งแรงนะฮะเขาก็เลยรอดตายมาก็มีอยู่ในไร่เนี้ยประมาณสัก20ต้นได้นะครับ20ต้นเนี่ยใน20ต้นนี่ต่างสายพันธุ์กันหมดเลย ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
ลูกเขาใหญ่แค่ไหนครับความใหญ่
เริ่มจาก ต้นนี้เล็กที่สุดในไร่ละ
หนักเท่าไหร่เล็กที่สุดของพี่เนี่ย
ประมาณ6ขีดถึง1โลเนี่ยอันนี้เล็กที่สุดละแต่ถามว่า รสชาติเนี่ยเด่นที่สุดในไร่
คือเด่นยังไงคะ
เด่นนี่คือมันมีความหวาน หวานแบบติดลิ้น ฮะหวานติดลิ้นแต่เนื้อน้อย ครับเนื้อน้อย
ขายยังไงคะ
ปกติเราขายอยู่ก็โลละ50 บาทอะไรเงี้ย50
โอ้โหถูกที่สุด
แต่ลูกนี้ก็ประมาณ30 บาทครับ
จับต้องได้ด้วย